วิเคราะห์สนามเลือกตั้งจังหวัดภูเก็ตกันค่ะเดิมเนี่ยภูเก็ตเป็นเก้าอี้ของสสพรรคประชาชนนะคะอดีตพรรคก้าวไกลตอนนั้นเนี่ยเป็นสีส้มเจาะเข้ามาได้ในพื้นที่ภาคใต้เลยนะคะเป็นสสอยู่ทั้ง3เขตแต่ว่าครั้งนี้การจะรักษาเก้าอี้ก็อาจจะไม่ง่ายนะคะโดยเฉพาะผู้สมัครสสจากค่ายสีอื่นที่มีกระแสความนิยมมาจากพรรคเช่นกันค่ะ ป้ายหาเสียงและนำตัวผู้สมัครสสถูกนำมาติดตั้งตามจุดต่างๆค่ะผู้สมัครสสหลายคนลงพื้นที่แนะนำตัวเพื่อขอคะแนนเสียง การเลือกตั้งครั้งที่แล้วจังหวัดภูเก็ตสสเขตทั้ง3เขตเป็นของพรรคประชาชนแต่ว่าการแข่งขันครั้งนี้แชมป์เก่าอาจจะรักษาเก้าอี้ได้ไม่ง่ายนะคะ ข้อมูลการวิเคราะห์จากรองศาสตราจารย์เอกรินทร์ ต่วนสิริอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีซึ่งทำวิจัยเกี่ยวกับการเลือกตั้งวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและผลการเลือกตั้งที่กำลังจะสะท้อนการเปลี่ยนผ่านพื้นที่ภาคใต้ โดยคาดการณ์ค่ะว่าพรรคประชาชนอาจจะไม่สามารถรักษาเก้าอี้ไว้ได้เพราะว่าการได้สสภูเก็ตเมื่อปี 66 เป็นกระแสความนิยมของตัวนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล และการที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมไม่ยอมรับพรรคนี้ก็ทำให้ฝ่ายก้าวหน้าเทคะแนนให้กับอดีตพรรคก้าวไกล
แตกต่างจากครั้งนี้นะครับที่การเลือกตั้งเร็วขึ้นไม่ครบเทอมครับอาจารย์ก็เลยวิเคราะห์ว่าพรรคประชาชนมีสิ่งที่น่ากังวล3ข้อด้วยกันนะครับ1ครับการเลือกตั้งปี66ครั้งที่แล้วคนภูเก็ตหวังให้อดีตพรรคก้าวไกลได้บริหารประเทศแต่สุดท้ายสสทั้ง3คนไม่มีโอกาสอยู่ฝ่ายบริหารจึงไม่มีผลต่อการพัฒนาพื้นที่ของสสนะครับเช่นที่ภูเก็ตมีปัญหาน้ำท่วมรถติดก็ไม่ได้แก้2ครับคนภูเก็ตพูดถึงปัญหาการกระจายอำนาจซึ่งพรรคประชาชนไม่สามารถทำให้เกิดความตื่นตัวในการแก้ปัญหาได้ครับจึงถูกมองว่าไม่สามารถทำตามคำมั่นสัญญาในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วสำเร็จและข้อ3ครับการที่พรรคภูมิใจไทยได้เป็นรัฐบาลทำให้ดึงบ้านใหญ่เข้ามาอยู่ในสังกัดเพิ่มขึ้นซึ่งมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของคนในพื้นที่ครับ
ในทั้งหมดแล้วเนี่ยความได้เปรียบในทางการเมืองในเชิง เขาเรียกว่าในเชิงเครือข่ายทางการเมืองเนี่ยต้องยอมรับว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะ ได้ โอกาสที่จะครองภูเก็ตเป็นสีน้ำเงินในการเลือกตั้งปี 69 ซึ่งผมคิดว่าแทบจะถ้าณวันนี้นะครับวันที่ 5 เนี่ยผมคิดว่าณวันนี้ข้อมูลที่มีอยู่และการไปลงพื้นที่เนี่ยผมคิดว่าภูเก็ตจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินอย่างแน่นอน
หนึ่งในเสียงสะท้อนของชาวภูเก็ตค่ะบอกว่าต้องการสสที่ทำงานเป็นรูปธรรมโดยเฉพาะเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำระหว่างผู้มีรายได้น้อยกับคนรวยที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดและมองว่าหลายโครงการในจังหวัดภูเก็ตถูกพูดถึงหลายครั้งแต่ไม่เคยเห็นผลเป็นรูปธรรม
คือผมจริงๆต้องการสสที่จะเข้ามาช่วยเหลือประชาชน เพราะว่าจริงๆที่เห็นอยู่ปัจจุบันนะมันก็ช่วยได้แต่ไม่ถึงขนาดเต็มที่เพราะประชาชนส่วนมากยังเดือดร้อนอยู่ใช่ไหมอย่างการทำมากินหรือการพื้นที่หรือที่อยู่อาศัย ในภูเก็ตเราเนี่ยคนจนก็ยังลำบากมาก ไอ้คนที่มีฐานะมันก็อยู่ได้สบายใช่ไหมเลยผมอยากให้สสเข้ามาจัดพื้นที่ บางพื้นที่ที่ให้คนจนได้อยู่ด้วย แต่ ผมเห็นสสก็ไม่มีใครทำมาเลยที่อยู่มาก็ไม่มีใครทำ
การเลือกตั้งสสเขตในจังหวัดภูเก็ตมีผู้สมัครสสในแต่ละเขตไม่น้อยกว่า 6 คนนะคะมีทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ที่ต้องการจะมาช่วงชิงเก้าอี้สสในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ